โอ้โห ดูสิ ขนุนที่ยายเราปลูกไว้ ลูกดกมากเลยดูดิ เต็มต้นเลยอะลูกใหญ่ด้วย โอ้โห เอ๊ะ ลูกนี้สุกยังเนี่ย
โอ้ย โอ้ย นั่นขนุนเจ้ากระปอกนี่นะโอ้ ลูกโตจังเลยเนี่ยตั้งแต่ฉันไม่สบายเนี่ย โอ้ยฟันปลอมก็ต้องใส่ ขนุนก็อยากโอ้ที่ลูกโตซะด้วยเนี่ยต้องไปขอสักหน่อยแล้วสักลูกก็ยังดี
เอายายตู่ไปทำอะไรเนี่ยเป็นหายไปตั้งหลายเดือนเลยหายไปไหนอยากรู้จัง
ฉันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะเจ้าเด็กกระโปก คนแก่ๆมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยน่นฉันไปรักษาอยู่ตัวอยู่ต่างจังหวัดนั่นเนี่ยเพิ่งได้กลับมา2-3 วันเลยเนี่ยคิดถึงเลยมาหา
เฮ้ยคิดถึงเหรอ แปลกๆเลยเนี่ย
คิดถึงนะสิ ว่าแต่ขนุนลูกโตจังเลยนะ
ฮันเนี่ยว่าแล้วว่ามาทำไมอยากได้ขนุนเหรอผมไม่ให้หรอก ถ้าอยากได้ก็ซื้อดิ
ไม่สงสารฉันบ้างเลยเจ้าเด็กกระโปรงเนี่ยฉันเพิ่งหายป่วยฉันไม่มีเงินลูกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ไม่มีสักบาทในกระเป๋าเนี่ย
ฉันก็สงสารอยู่หรอกนะ แต่ถ้าอยากได้อะก็ต้องซื้อเอา เฮ้ย ก็นี่มันไม่ใช่ของฉันไงถ้าเป็นของฉันอะฉันให้ยายตู่นานแล้ว
เอานะเนี่ยเจ้าเด็กกระโปรง ถ้าเจ้าไม่บอกยายอ่ะ ยายเจ้าไม่รู้หรอกนะน่าแค่ลูกเดียวเองนี่
เฮ้ยยายตู่ไม่ได้คือไม่ได้ไง
อ๋อจากลูกนะไม่บอกยายก็ได้ยายไม่รู้หรอก
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอได้ ยายตู่ยายตู่ครับนี่ครับงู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 
ไม่เอาก็ได้ มันปลอมหาย เอาแล้ว
นี่แหละวิธีจัดการยายตู่ขี้งกเป็นไงเจองูปลอมตัวนี้ตกใจฟันปลอมร่วงเลย <laughs> โอ้โหก็เหมือนจริงด้วย